PharmaFac Academic Center, a total solution for better life.
สวัสดีค่ะ พบกับการเจาะลึกข้อมูลนะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องที่น่าสนใจมากในแวดวงการพัฒนายาค่ะ เป็นแนวทางปฏิบัติฉบับหนึ่งของ International Council for Harmonization หรือที่เราเรียกสั้นๆกันว่า ICH
ครับ ICH
ซึ่งก็คือแนวทาง E19 ค่ะ ว่าด้วยเรื่องการเก็บข้อมูลความปลอดภัยแบบคัดเลือก ในการทดลองทางคลินิกระยะท้ายๆ
ครับ
คือแนวคิดหลักๆเนี่ยมันเป็นอย่างนี้ค่ะ ปกติเวลาเราทดลองยาเราก็ต้องเก็บข้อมูลความปลอดภัย เยอะมากละเอียดมากๆเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ละเอียดเลย
แต่ ICH E19 เนี่ยเขาบอกว่าเอ๊ะ ในบางกรณี โดยเฉพาะการทดลองในช่วงท้ายๆ ที่ยาใกล้จะออกสู่ตลาดแล้วหรือออกมาแล้วเนี่ย อาจจะไม่ต้องเก็บทุกอย่างจากทุกคนก็ได้นะ
อืม ครับ
ซึ่งมันก็ฟังดูเข้าท่าในแง่ความคล่องตัวนะคะ แต่ก็อดสงสัยไม่ได้ว่า แล้วความปลอดภัยล่ะคะ มันจะสมดุลกันได้ยังไง
ใช่เลยครับ ประเด็นเรื่องความสมดุลเนี่ยแหละครับ คือหัวใจสำคัญเลย คือการทดลองยาในปัจจุบันเนี่ย มันใหญ่ขึ้น ซับซ้อนขึ้น ใช้เวลานานขึ้นเยอะมาก
จริงค่ะ
การเก็บข้อมูลแบบเดิมๆ ที่แบบละเอียดทุกเม็ดไปซะหมด บางทีมันก็อาจจะเกินความจำเป็นในบางสถานการณ์ไป โดยเฉพาะเมื่อเรามีข้อมูลเกี่ยวกับยาตัวนั้นๆนะครับ เยอะพอสมควรแล้ว
อ๋อ ค่ะ
E19 ก็เลยเข้ามาเหมือนเป็นกรอบกติกา ว่าถ้าจะเก็บข้อมูลน้อยลงเนี่ย ต้องทำยังไง ถึงจะยังมั่นใจเรื่องความปลอดภัยได้ แล้วก็ทำให้การทดลองมันมีประสิทธิภาพมากขึ้นด้วยครับ
น่าสนใจมากค่ะ งั้นคำถามแรกเลย ทำไมจู่ๆถึงต้องมีแนวทางนี้ออกมาเป็นเรื่องเป็นราวคะ มันมีที่มาที่ไปยังไง
ก็มาจากที่ว่าเมื่อกี้นี่แหละครับ คือพอเราพัฒนายาตัวหนึ่งไปนานๆ ผ่านการทดลองมาหลายเฟส ข้อมูลความปลอดภัยมันก็เริ่มนิ่ง เริ่มชัดเจนมากขึ้นเรื่อยๆ
อืม
การเก็บข้อมูลทุกอย่างซ้ำๆไปเรื่อยๆ ในการทดลองใหญ่ ๆ ระยะเวลายาวๆ บางทีมันก็ไม่ได้ให้ข้อมูลใหม่ที่มีนัยสำคัญเพิ่มขึ้นเท่าไหร่
ค่ะ
แต่กลับไปเพิ่มภาระงาน เพิ่มต้นทุนมหาศาลเลย
นึกภาพออกเลยค่ะ
แนวทาง E19 ก็เลยพยายามจะหาจุดที่มันเหมาะสม ให้เราสามารถใช้ทรัพยากรไปโฟกัสกับข้อมูลที่สำคัญจริง ๆ ได้ โดยเฉพาะกับการทดลองหลังยาอนุมัติแล้วนะครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ เน้นที่การทดลองหลังยาอนุมัติเป็นหลัก เพราะว่าตอนนั้นเรารู้จักยาดีในระดับหนึ่งแล้ว
ถูกต้องครับ โดยหลักๆ เลยแนวทางนี้จะใช้กับการทดลองที่ทำหลังยาได้รับการอนุมัติแล้วนะครับ
ค่ะ
เพราะตอนนั้นเนี่ยโปรไฟล์ความปลอดภัยเบื้องต้นมันควรจะชัดเจนพอสมควรแล้ว แต่ก็มีข้อยกเว้นนะครับ ในบางกรณีที่แบบหาได้ยากจริง ๆ ที่ข้อมูลแน่นปึกมาก
อ๋อ มีข้อยกเว้นด้วย
ๆ ครับ ก็อาจจะพิจารณาใช้ก่อนยาอนุมัติได้บ้างเหมือนกัน แต่ต้องมีเหตุผลที่หนักแน่นมากๆจริง ๆ นะครับ แล้วก็ต้องคุยกับหน่วยงานกำกับดูแลให้เคลียร์เลย
ค่ะ แล้วมีข้อห้ามไหมคะว่าห้ามใช้กับยาประเภทไหนเลยแบบเด็ดขาด
มีครับ ชัดเจนเลยคือพวกยีนบำบัด gene therapy
อ๋อ ยีนบำบัด
ครับ หรือยาสำหรับโรคหายาก rare หรือ orphan disease พวกนี้คนไข้น้อย การเก็บข้อมูลจากทุกคนมันสำคัญมาก
ค่ะ เข้าใจได้ค่ะ
อีกอย่างคือ แนวทางนี้ไม่ได้มาแทนที่กฎระเบียบเรื่องการรายงานความปลอดภัยของแต่ละประเทศนะครับ
อ๋อ อันนั้นก็ยังต้องทำตามปกติ
ใช่ครับ อันนั้นยังต้องทำตามปกติเลย
โอเคค่ะ พอเห็นภาพรวมแล้ว ทีนี้มาถึงส่วนสำคัญเลย หลักการในการพิจารณาว่าจะใช้การเก็บข้อมูลแบบคัดเลือกได้ไหมคะ ต้องดูอะไรบ้างเห็นว่ามีหลายข้อเหมือนกัน
ใช่ครับ หลักการสำคัญที่ต้องจำให้ขึ้นใจเลยคือ ความปลอดภัยของผู้เข้าร่วมต้องมากกว่าเสมอ
อันนี้สำคัญสุด
อันนี้ห้ามลดหย่อนเด็ดขาดครับคำว่าเก็บข้อมูลแบบคัดเลือกเนี่ยไม่ได้แปลว่าเราจะดูแลคนไข้น้อยลงนะครับ
ค่ะ
การดูแลรักษาการติดตามอาการยังต้องทำตามมาตรฐานเหมือนเดิมเป๊ะๆเลย
อืม
เพียงแต่ว่าข้อมูลบางอย่างอาจจะไม่ต้องถูกบันทึกลงในเอกสาร หรือรายงานไปยังผู้สนับสนุนการวิจัยเท่านั้นเองครับ
พอจะยกตัวอย่างได้ไหมคะ
ได้ครับ สมมุติว่ายาตัวหนึ่งเนี่ยรู้กันอยู่แล้วว่าอาจทำให้น้ำตาลในเลือดต่ำ
ค่ะ
ปกติก็ต้องมีการตรวจเลือดเช็คระดับน้ำตาลอยู่แล้วตามมาตรฐานใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
แม้จะใช้การเก็บข้อมูลแบบคัดเลือก ก็ยังต้องตรวจเหมือนเดิมครับ
อ๋อ ก็ยังต้องตรวจ
แต่ผลตรวจนั้นเนี่ยอาจจะไม่ต้องบันทึกส่งไป ยกเว้นว่ามันจะต่ำจนมีอาการ หรือว่าเป็นประเด็นที่ระบุไว้ในแผนการทดลอง ว่าต้องจับตาเป็นพิเศษ หรือที่เรียกว่า ASI
ASI Adverse Event of Special Interest
ครับ หรือว่ามันร้ายแรงเป็น SAE Serious Adverse Event อันนั้นก็ต้องบันทึกอยู่แล้ว
เข้าใจค่ะ คือการดูแลเหมือนเดิมเลย แค่การบันทึกข้อมูลอาจจะลดลงในบางส่วนที่ไม่จำเป็นจริง ๆ ทีนี้คำถามสำคัญเลย แล้วเราจะรู้ได้ยังไงคะว่า ข้อมูลความปลอดภัยของยาตัวนั้นมันชัดเจนเพียงพอ หรือ sufficiently characterized แล้ว มันมีเกณฑ์วัดยังไงคะ
อันนี้เป็นคำถามหลักเลยครับ มันไม่มีคำตอบตายตัวแบบข้อเดียวจบนะครับ
ค่ะ
แต่มันเป็นการประเมินจากหลาย ๆ ปัจจัยประกอบกัน เหมือนเราต่อจิ๊กซอว์นะครับ
อ๋อ เหมือนต่อจิ๊กซอว์
ยิ่งมีหลายชิ้นมายืนยัน ก็ยิ่งมั่นใจมากขึ้น ปัจจัยพวกนี้หลัก ๆ ก็จะดูว่า 1 คือ เรารู้จักยาตัวนี้ดีแค่ไหน ยาได้รับการอนุมัติหรือยัง กลไกการออกฤทธิ์เป็นยังไง มีผลข้างเคียงแปลก ๆ นอกเหนือจากที่คาดไหม
อืม
อยู่ในกลุ่มยาที่เรารู้จักกันดี หรือเป็นยาชนิดใหม่เลย 2. คือข้อมูลเดิมที่เรามีมันดีแค่ไหน เคยมีคนใช้ยานี้เยอะหรือยัง
ค่ะ
ข้อมูลความปลอดภัยจากการทดลองก่อนๆมันสอดคล้องกันดีไหม การทดลองก่อนหน้าเขาติดตามความปลอดภัยเข้มข้นแค่ไหน และ 3 คือการทดลองใหม่ที่เราจะทำมันเหมือนหรือต่างจากเดิมแค่ไหน ใช้ยาขนาดเดิมไหม ระยะเวลาเท่าเดิมไหม
อืม
ที่สำคัญมากๆเลยคือกลุ่มคนไข้เหมือนเดิมหรือเปล่า
อ๋อ กลุ่มคนไข้
ใช่ครับ ถ้าจะไปใช้ในกลุ่มที่เสี่ยงกว่าเดิม เช่น คนสูงอายุมากๆ หรือคนที่มีปัญหาตับไต อันนี้อาจจะต้องคิดหนักหน่อย อาจจะยังเก็บแบบละเอียดดีกว่าครับ
อืม ฟังดูแล้วเหมือนต้องทำการบ้านมาอย่างดีเลยนะคะ ไม่ใช่ว่าแค่อยากจะลดการเก็บข้อมูลก็ทำได้เลย ต้องมีหลักฐานมายืนยันว่าเรารู้จักยาตัวนี้ดีพอจริง
ถูกต้องครับ มันคือการแสดงให้เห็นว่าเราเข้าใจความเสี่ยงของยาอย่างถ่องแท้แล้วจริง ๆ ถึงจะขออนุญาตเก็บข้อมูลน้อยลงได้ ทีนี้พอเรามั่นใจแล้วว่า เออ น่าจะเข้าข่ายใช้การเก็บข้อมูลแบบคัดเลือกได้ ก็ต้องมาดูต่อว่า แล้วข้อมูลอะไรบ้างที่ยังไงก็ต้องเก็บห้ามลดเด็ดขาดเลย
ๆ มีอะไรบ้างคะที่ยังไงก็ต้องเก็บห้ามลดเลย
หลักๆ เลยนะครับ ก็คือพวกเหตุการณ์ไม่พึงประสงค์ชนิดร้ายแรงหรือ SAEs อันเนี้ยพื้นฐานสุดๆ ต้องเก็บหมด
ค่ะ SAEs
รวมถึงเหตุการณ์ที่อาจจะไม่ร้ายแรงทันที แต่สำคัญทางการแพทย์ หรือ IME Important Medical Events พวกที่อาจจะแย่ลงได้ถ้าไม่รีบจัดการ
อ๋อ IME
ครับ หรือพวกเหตุการณ์ที่ทำให้ต้องหยุดยาที่ใช้ในการทดลอง
ค่ะ
แล้วก็เรื่องความคลาดเคลื่อนทางยา การได้รับยาเกินขนาดทั้งตั้งใจและไม่ตั้งใจ รวมถึงการตั้งครรภ์ระหว่างทดลองและผลลัพธ์ที่ตามมา
อืม
และที่สำคัญคือ เหตุการณ์ไม่พึงประสงค์ที่ต้องให้ความสนใจเป็นพิเศษ หรือ ASIS ที่ระบุไว้ในแผนการทดลองตั้งแต่แรกแล้ว อันนี้ต้องเก็บข้อมูลตามแผนเป๊ะๆครับ
แล้วข้อมูลประเภทไหนล่ะคะที่อาจจะเก็บน้อยลงได้ถ้ามันเข้าเงื่อนไข
ก็จะเป็นพวกเหตุการณ์ไม่พึงประสงค์ที่ไม่ร้ายแรง หรือ non-serious AEs ทั่วๆ ไปนะครับ
เช่นอะไรบ้างคะ
ก็อย่างเช่น ปวดหัวเล็กน้อย คลื่นไส้นิดหน่อย อะไรแบบนี้ หรือการตรวจทางห้องปฏิบัติการตามรอบปกติ ที่ไม่ใช่ตัวชี้วัดหลัก
อ๋อ พวกผลแลบทั่วไป
ๆ ใช่ครับ การตรวจร่างกายทั่วไป สัญญาณชีพ หรือแม้กระทั่งการเปลี่ยนแปลงยาอื่น ๆ ที่คนไข้ใช้อยู่ หรือ concomitant medications นะครับ
ค่ะ
หลังจากที่เราบันทึกข้อมูลเริ่มต้นไปแล้ว พวกนี้อาจจะลดความถี่ในการเก็บ หรือไม่เก็บเลยก็ได้ ถ้ามันสมเหตุสมผล และไม่กระทบการประเมินความปลอดภัยโดยรวมนะครับ
แต่ก็ต้องระวังด้วยใช่ไหมคะว่าการไม่เก็บข้อมูลบางอย่างเนี่ย อาจจะทำให้เราพลาดอะไรไปหรือเปล่า มีความเสี่ยงตรงนี้ไหมคะ
แน่นอนครับ นั่นเป็นประเด็นสำคัญที่ต้องพิจารณาเลยครับ เรื่อง benefit risk considerations
ค่ะ
คือผลกระทบของอาการข้างเคียงที่ไม่ร้ายแรงเนี่ย มันอาจจะมีความหมายต่างกันในคนไข้แต่ละกลุ่มนะครับ
ต่างกันยังไงคะ
ยกตัวอย่างเช่น อาการท้องผูก อาจจะพอรับได้ในคนไข้มะเร็งระยะสุดท้าย แต่คงไม่โอเคเท่าไหร่ในคนที่เป็นแค่ไมเกรน
อ๋อ ค่ะค่ะ จริงด้วย
ดังนั้นจะเอาข้อมูลความปลอดภัยจากกลุ่มหนึ่ง ไปใช้สนับสนุนการเก็บข้อมูลแบบคัดเลือกในอีกกลุ่มหนึ่งเนี่ยต้องดูให้ดีว่าบริบทมันเหมาะสมกันไหม ประโยชน์มันยังมากกว่าความเสี่ยงในกลุ่มใหม่จริง ๆ หรือเปล่า
และที่สำคัญที่สุดที่ย้ำกันหลายรอบเลยคือ
คือต้องปรึกษาและได้รับความเห็นชอบจากหน่วยงานกำกับดูแลล่วงหน้าเสมอครับ อันนี้สำคัญมาก ๆ เลย
Early consultation สำคัญมาก
ใช่ครับ จะทำเองโดยพลการไม่ได้เด็ดขาด ต้องไปคุยกับอย.หรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก่อน ว่าแผนการเก็บข้อมูลแบบคัดเลือกของเราเนี่ยมันโอเคไหม โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเป็นการทดลองที่ทำในหลาย ๆ ประเทศ หรือ Multi-Regional Clinical Trials MRCT
อ๋อค่ะ
ยิ่งต้องคุยให้เคลียร์แต่เนิ่นๆแหละครับ เพื่อให้ทุกประเทศยอมรับได้
ฟังดูแล้วกระบวนการพิจารณาค่อนข้างละเอียดรอบคอบมากเลยนะคะ ไม่ใช่เรื่องง่าย ๆ เลย พอจะยกตัวอย่างสถานการณ์จริง ๆ ได้ไหมคะว่า แบบไหนที่มักจะเข้าข่ายใช้แนวทางนี้ได้บ่อย ๆ ค่ะ
ได้ครับ หลังจากประเมินแล้วนะครับว่าข้อมูลความปลอดภัยน่าจะโอเคแล้วนะ สถานการณ์ที่มักจะพิจารณาก็เช่นอย่างแรกการทดลองยาที่ได้รับการอนุมัติแล้ว เพื่อขอข้อบ่งใช้ใหม่ที่กลุ่มคนไข้คล้าย ๆ เดิม
อ๋อ ขอข้อบ่งใช้เพิ่ม
ใช่ครับ เช่น ยาละลายลิ่มเลือดที่ใช้ในโรคหัวใจอยู่แล้ว เอามาทดลองเพิ่มสำหรับโรคหลอดเลือดส่วนปลาย แบบนี้เป็นต้น
ค่ะ
หรือการทดลองยาที่อนุมัติแล้ว เพื่อเพิ่มข้อมูลสนับสนุนในกลุ่มคนไข้เดิม เช่น ยารักษาหัวใจล้มเหลวที่รู้ผลเรื่องลดการตาย ลดการเข้าโรงพยาบาลแล้ว
ค่ะ
อาจจะทำทดลองเพิ่มเพื่อดูผลด้านคุณภาพชีวิต หรือความสามารถในการออกกำลังกาย อะไรแบบนี้ก็อาจจะใช้ได้
อืม อืม
หรือการทดลองที่ออกแบบมาเพื่อตอบคำถามด้านความปลอดภัยเฉพาะเรื่องที่ยังกังวลอยู่
เช่นอะไรคะ
เช่น ยาตัวนี้มีผลต่อการมองเห็นไหม มีพิษต่อปอดหรือเปล่า อะไรทำนองนี้ครับ ถ้าข้อมูลความปลอดภัยด้านอื่น ๆ โดยรวมมันชัดเจนอยู่แล้ว
ค่ะ
บางทีก็เป็นกรณีที่อย.บอกว่าข้อมูลความปลอดภัยโอเคแล้ว แต่ขอข้อมูลประสิทธิภาพเพิ่มอีกหน่อย ก่อนจะอนุมัติ
อ๋อ ค่ะ
การทดลองที่ทำเพิ่มตรงนี้ ก็อาจจะใช้การเก็บข้อมูลความปลอดภัยแบบคัดเลือกได้เหมือนกันครับ
เข้าใจแล้วค่ะ พอเห็นภาพชัดขึ้นเยอะเลย แล้วพอตัดสินใจว่าจะใช้แล้วเนี่ย ในทางปฏิบัติมันมีวิธีการทำยังไงบ้างคะ มันมีรูปแบบเดียวหรือว่าปรับเปลี่ยนได้
มันมีความยืดหยุ่นพอสมควรเลยครับ ไม่ได้มีสูตรสำเร็จตายตัวนะ
ค่ะ
สิ่งสำคัญคือต้องวางแผนให้ดี เขียนลงในโปรโตคอลหรือโครงร่างการวิจัยให้ชัดเจน ฝึกอบรมทีมงานให้เข้าใจตรงกัน
อืม
วิธีการที่นิยมใช้ก็มีหลายแบบครับ เช่น แบบแรกคือแบบคัดเลือกเหมือนกันหมดทุกคน
อ๋อ ทุกคนเหมือนกัน
ใช่ครับ คือทุกคนในการทดลองจะถูกเก็บข้อมูลที่จำเป็น พวก SAEs AESIs แต่ข้อมูลอื่น ๆ อย่าง non-serious AEs อาจจะไม่เก็บเลย หรือเก็บน้อยลงเหมือนกันหมด
ค่ะ
แบบที่ 2 คือ แบบเข้มข้นในบางกลุ่ม
เฉพาะบางกลุ่ม
ครับ คืออาจจะเก็บข้อมูลแบบละเอียดเลย เฉพาะในกลุ่มย่อยที่เราอยากรู้เป็นพิเศษ เช่น กลุ่มผู้สูงอายุ กลุ่มคนที่มีปัญหาตับไต หรือเชื้อชาติบางกลุ่ม ที่อาจจะมีข้อมูลน้อยในการทดลองก่อนหน้า
ค่ะ
ส่วนคนอื่นๆ ก็เก็บแบบคัดเลือกไป วิธีนี้ก็จะช่วยให้ได้ข้อมูลเชิงลึกในกลุ่มที่ต้องการ ขณะที่ยังคงประสิทธิภาพโดยรวมของการทดลองอยู่
อืม น่าสนใจค่ะ
แบบที่ 3 คือแบบเข้มข้นช่วงแรกแล้วค่อยผ่อน
อ๋อ เริ่มเข้มก่อน
ใช่ครับ อันนี้เหมาะกับการทดลองนานๆ คือช่วงแรก ๆ อาจจะเก็บข้อมูลละเอียดหน่อย พอผ่านไประยะหนึ่ง เช่น 6 เดือนหรือ 1 ปี แล้วไม่เจออะไรน่ากังวล ก็อาจจะเปลี่ยนไปเก็บแบบคัดเลือกในช่วงที่เหลือ
ค่ะค่ะ
แบบสุดท้าย คือแบบสุ่มตัวอย่าง
สุ่มตัวอย่าง
ครับ อันนี้ใช้กับการทดลองที่ใหญ่มากๆมากๆมากๆเลย คนเป็นหมื่นๆคน
โห เยอะมาก
ซึ่งอาจจะเยอะเกินความจำเป็นในการดู non-serious AEs ทั่วไป ก็อาจจะสุ่มเลือกมาแค่บางศูนย์วิจัย หรือสุ่มคนไข้มาจำนวนหนึ่ง ให้เก็บข้อมูลแบบละเอียดไปเลย
ค่ะ
ส่วนที่เหลือก็เก็บแบบคัดเลือกไป แต่ต้องมั่นใจนะครับว่ากลุ่มที่สุ่มมาเนี่ยเป็นตัวแทนที่ดีจริง ๆ ไม่เอนเอียง
โห มีหลายวิธีให้เลือกเลยนะคะ แต่ละวิธีก็ดูมีข้อดีข้อเสียต่างกันไป แล้วการจัดการข้อมูลในการทดลองแบบผสมผสานนี่ เช่นเข้มข้นบางกลุ่ม คัดเลือกบางกลุ่ม มันน่าจะซับซ้อนน่าดูเหมือนกันนะคะ
ซับซ้อนแน่นอนครับ นั่นคือหนึ่งในข้อควรพิจารณาในทางปฏิบัติที่สำคัญเลยครับ หรือ practical considerations
ค่ะ มีอะไรบ้างคะที่ต้องระวัง
อย่างแรกเลยคือ ความยืดหยุ่นมันน้อยครับ
น้อยยังไงคะ
คือถ้าตัดสินใจไม่เก็บข้อมูลอะไรไปแล้ว เกิดมีคำถามขึ้นมาทีหลัง ก็ย้อนกลับไปหาข้อมูลไม่ได้แล้ว มันเป็นช่องว่างไปเลย
อ๋อ จริงด้วยค่ะ
อย่างที่สองคือ ถ้าเกิดเจอสัญญาณอันตรายใหม่ๆ ขึ้นมากลางคัน
ค่ะ
การจะสลับกลับไปเก็บข้อมูลแบบละเอียดอีกครั้งเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะ ทั้งเรื่องการแก้เอกสาร ปรับระบบ การสื่อสารกับหน้างาน โลจิสติกวุ่นวายมากครับ
นึกภาพตามแล้ววุ่นวายจริง ๆ ค่ะ
ครับ และอย่างสุดท้ายคือ ความซับซ้อนในการวิเคราะห์ข้อมูล
ค่ะ
ถ้าแต่ละคนถูกเก็บข้อมูลไม่เหมือนกัน หรือเก็บไม่เหมือนกันตลอดการทดลอง การจะเอามารวมกันวิเคราะห์ สรุปผล มันก็ยากขึ้น ต้องวางแผนการวิเคราะห์ให้ดีตั้งแต่แรกเลย และตอนรายงานผลก็ต้องอธิบายให้ชัดเจนครับว่า ใช้วิธีไหน มีข้อจำกัดอะไรในการตีความบ้าง
ฟังดูแล้วการตัดสินใจใช้แนวทาง E19 นี่ต้องชั่งน้ำหนักดีๆ เลยนะคะ ระหว่างประสิทธิภาพ ความคล่องตัว กับความเสี่ยงที่จะเกิดช่องว่างของข้อมูล หรือความยุ่งยากในการจัดการต่าง
ถูกต้องที่สุดครับ มันคือการหาจุดสมดุลที่เหมาะสมภายใต้สถานการณ์และข้อมูลที่เรามีอยู่นะครับ และต้องไม่ลืมว่า E19 มันเป็นแค่ส่วนหนึ่งของภาพใหญ่นะครับ ยังมีแนวทางอื่น ๆ ของ ICH อีกเยอะแยะเลย ที่เกี่ยวกับการออกแบบการทดลอง การรายงานความปลอดภัย การเฝ้าระวังหลังยาออกสู่ตลาด
อืม
ซึ่งทั้งหมดนี้มันทำงานเชื่อมโยงกันเป็นระบบ เพื่อให้มั่นใจในคุณภาพของการพัฒนายา แล้วก็ความปลอดภัยของผู้ป่วยครับ
สรุปก็คือ ICH E19 เนี่ยเป็นเครื่องมือที่ช่วยให้การทดลองยาในระยะท้ายๆ มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะคะ โดยลดการเก็บข้อมูลที่ไม่จำเป็นลงได้ แต่ต้องทำอย่างระมัดระวัง มีข้อมูลสนับสนุนเพียงพอ และที่สำคัญคือต้องได้รับไฟเขียวจากหน่วยงานกำกับดูแลก่อนเสมอ โดยมีเป้าหมายสูงสุดก็คือความปลอดภัยของผู้เข้าร่วมการทดลอง
ใช่ครับ เป็นการปรับตัวให้เข้ากับยุคสมัยที่การทดลองมันใหญ่ขึ้น ซับซ้อนขึ้น แล้วเราก็มีความรู้เกี่ยวกับยามากขึ้นนั่นเองครับ
น่าสนใจมากค่ะ สุดท้ายนี้อยากจะชวนคิดทิ้งท้ายไว้นิดนึงค่ะ ในยุคที่การทดลองทางคลินิกมันใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะคะ ใช้เวลานานขึ้นเพื่อศึกษาโรคเรื้อรัง หรือแม้กระทั่งการป้องกันโรค แนวทางแบบ E19 เนี่ยที่อนุญาตให้เก็บข้อมูลน้อยลงในบางส่วน มันอาจจะส่งผลต่อวิธีที่เราสร้างองค์ความรู้หรือหลักฐานเชิงประจักษ์เกี่ยวกับยา ในระยะยาวได้อย่างไรบ้างคะ
อืม น่าคิดครับ
มันอาจจะสร้างความท้าทายใหม่ ๆ เช่น การตรวจจับผลข้างเคียงที่เกิดช้าๆ หรือเกิดน้อยๆ ได้ยากขึ้นไหมคะ หรือในทางกลับกัน มันอาจจะเปิดโอกาสให้เราทำการศึกษาที่ครอบคลุมประชากรหลากหลายทั่วโลกได้ง่ายขึ้นหรือเปล่า
ครับ ประเด็นเรื่องความสมดุลระหว่างประสิทธิภาพกับความสมบูรณ์ของข้อมูลในโลกแห่งความเป็นจริงที่ซับซ้อนขึ้นทุกวัน ก็น่าขบคิดกันต่อนะคะ
กดติดตามเพื่อไม่พลาดความรู้ดีๆ PAC Academic Center.